สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับผม หนอมนาคราชคนเดิม นาคราชเมืองสุรินทร์มาแล้วครับผมเว้าภาษาบ้านๆอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้มีโอกาสได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้วิเคราะห์ได้ศึกษากันเนาะครับเนาะวันนี้ผมสิให้พี่น้องเบิ่งเหรียญ ของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับ ซึ่งผมได้มาสององค์ครับได้มาใหม่สององค์ เดี๋ยวให้พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะครับเนาะว่าเป็นพระหลวงปู่สวงที่สร้างในปีไหน ถึงเป็นพระใหม่เด้อครับเด้อเป็นพระใหม่นะครับ เดี๋ยวจะให้ชมกันนะครับ แต่เป็นพระที่สวยงามครับ เป็นสวยงามงามนะครับ สร้าง ในปีใดไปเบิ่งกันครับผมพี่น้องไปครับไปดูด้วยกันเลย น้องเป็นหลวงปู่สวงนะครับ เป็นหลวงปู่สวง ผมได้มาสององค์ครับผม ได้มาสององค์นะครับ พร้อมกล่องเลยนะครับ พร้อมกล่อง เดี๋ยว จะให้พี่น้องเบิ่งครับผม ว่าพี่น้องเห็นชัดกันบ่เนาะ เห็นชัดกันไหม เห็นชัดกันหรือเปล่า อาจจะบ่ชัดปานใดเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมแกะออกจากซองให้พี่น้องเบิ่งเลยดีกว่าครับผม มันอยู่ในซองอยู่นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ นี่ครับผมพี่น้อง เห็นชัดกันไหม โอ้สะท้อนเนาะครับเนาะ สะท้อนเห็นชัดกันหรือเปล่านี่ครับผมพี่น้อง เป็นเหรียญจำปีครับผม เป็นเหรียญจำปี รุ่นเจริญพรนะครับ ของหลวงปู่สวง วัดไพรพัฒนา เทวดาเดินดินเนาะครับเนาะแต่ว่าองค์นี้เขาสร้างอยู่กระท่อมที่ละสังขารของหลวงปู่เด้อครับผม สร้างอยู่ที่กระท่อมที่หลวงปู่ละสังขารนะครับ อำเภอบัวเชดเนาะครับเนาะ กระท่อมบ้านรุ่นครับผมพี่น้องกระท่อมบ้านรุ่นนะครับโอ้โหพี่น้อง มันเป็นสีแบบนี้เนาะครับเนาะเป็นสีเขา ลงยาลงสีมาครับผมพี่น้องมันเลยสะท้อนครับผมเป็นสีสามกษัตริย์เนาะครับเนาะพี่น้องเห็นชัดกันบ่เนาะครับผมแต่มี ทองแดงมีหลายเนื้อด้วยครับมีหลายเนื้อนะครับ มีทองแดงมีเนื้อเงินด้วยนะครับ ผมแต่นี่ได้มาน่าสิเป็นเนื้อ โลหะ12กษัตริย์ครับ แล้วก็สิ มีโขดเนาะครับเนาะเขาจะ ต่อโคด ยิงโขดข้างบนครับผมยิงโคดข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมสิลองเอากล่องส่องให้พี่น้องเบิ่งได้เบิ่งได้ชมกันครับว่าสิเห็นสัตว์บ่ครับผมพี่น้องจะเห็นชัดกันไหม เป็นพระใหม่เด้อครับผมของหลวงปู่สวงนะครับ นี่ครับผม พี่น้องเห็นชัดกันบ่ครับ อาจจะสะท้อนแน่เนาะครับเนาะอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่น้อง ดูกันใหม่นะครับ โอ้บ่ชัดนี่ครับโอ้เลข249นะครับ289ครับผม289โอ้สวยๆครับสวยด้านหน้าครับผมพี่น้อง นี่ด้านหน้าหลวงปู่สวงครับผมโอ้พี่น้องเห็นชัดกันบ่เนาะครับมันสะท้อนผมก็อยากให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ แต่ทำไมมันไม่ชัดกันเลย มันไม่ชัดเลยเนาะ โอ้หลวงปู่คือบ่ให้เห็นชัดๆครับรุ่นนี้ ถือว่าเป็นพระที่สวยงามนะหากใครศรัทธาในองค์หลวงปู่สวงก็เก็บสะสมได้เด้อครับผมเก็บสะสมได้นะครับ ราคายังไม่แรงนะครับรุ่นเจริญพร รุ่นเจริญพรหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินครับผม กระท่อม ละสังขารบ้านลุนของอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์ครับสร้างในปีพ.ศ. 2565นะครับสร้างในปีพ.ศ. 2565หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินวัตถุมงคลของหลวงปู่สวงนี่ก็มีมากมายหลายรุ่นเด้อครับอยู่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้เพิ่นก็สร้างนะครับเนาะเพราะว่าคนอีสานแถบ สุรินทร์ศรีสะเกษเขาจะศรัทธาองค์หลวงปู่สวงมากเลยหนึ่งในนั้นกับผมก็ศรัทธาในองค์หลวงปู่สวงเลยครับนี่ผมก็แขวนพระของหลวงปู่สวงนะครับนี่คือสมเด็จ แช่น้ำมนต์ในปีพ.ศ. 2519ครับ วัดสุทัศน์นะครับนี่แปะจีวรพร้อมกับผมพี่น้องสวยงามนะครับเนื้อ ดินปราสาท โบราณนะครับ แล้วสิให้พี่น้องเบิ่งวัตถุมงคลของหลวงปู่สวงนี่ก็มีมากมายหลายรุ่นครับนี่ก็อีกรุ่นครับผมนี่ ก็อีกรุ่นนะครับหลวงปู่สวง พี่น้องศรัทธาก็เก็บสะสมบูชาได้เด้อครับวัตถุมงคลของหลวงปู่สวงนี่ศักดิ์สิทธิ์เด้อครับอยู่ที่ว่าเราศรัทธานะครับอธิษฐานจิตเอาครับหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับ มื้อนี้เอาเหรียญจำปี เจริญพรกระท่อมละสังขารของหลวงปู่มาให้เบิ่งก็เบิ่งบ่ชัดกันเนาะพี่น้องเนาะมันสะท้อนเนาะครับเนาะขอโทษขออภัยเด้อครับ ถึงไม่ชัดแต่ก็อยากให้ดูนะครับผมก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมสิ เฮ็ดให้มัน ชัดๆเนาะครับเนาะเดี๋ยวถ่ายรูป ให้ชมกันใหม่นะครับแต่ว่าสวยงามครับผมพี่น้อง ผมก็ขอฝากช่องนำเด้อครับผมหนอมนาคราชคนเดิมทางช่อง YouTube ครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับเอาพระมาให้ดูให้ชมกันนะครับเอามาให้ศึกษาวิเคราะห์ไปนำกันเนาะครับแต่เอามาผัดกับสะท้อนซ้ำเนาะครับเนาะมันเงาครับผมเขาชุบมาแบบนี้เนาะครับเนาะยังไม่ผ่านการใช้เลยนะครับราคายังจับต้องได้ครับผมพี่น้อง วัตถุมงคลของหลวงปู่สวง น่าเก็บน่า ใช้ทุกรุ่นครับ นี่ก็เป็นเหรียญแบบเหรียญจำปา จำปีเนาะ เหรียญจำปี จำปีครับ โอ้ ทรงสวยงามครับผม ทรงสวยงามนะครับ ด้านหลังก็เป็นยันต์ของหลวงปู่นะครับ โอ้โห สวยงามครับผมพี่น้อง เห็นชัดกันบ่เนาะครับผมพี่น้อง สองเหรียญสององค์ นี่ครับ สวยงาม น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชาเป็นอย่างยิ่งครับ แต่ว่ามันก็บ่ชัดเนาะครับเนาะ มันไม่ชัดเลย มันไม่ชัดเลย นี่สวยงาม เอาเป็นว่าครับผม คลิปนี้ผมก็สิขอยุติคลิปแค่นี้เนาะครับเนาะ มันบ่ชัดครับผมพี่น้อง มันไม่ชัด ไว้ดูคลิปหน้านะครับผม มื้อนี้ครับผม วาจาใดที่ผมเว้าผิดพลาดพลั้งไป ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ มื้อนี้ขอบารมีองค์หลวงปู่สวงจงปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามผม ที่เบิ่งวิดีโอนี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้พบพานแต่สิ่งดีๆ เงินไหลนอง ทองไหลมา ถูกเลขถูกหวย ถูกรางวัลกันสู่ผู้สู่คนครับ เดินทางไกลๆ ปลอดภัยจากภยันตรายต่างๆ ครับ สำหรับมื้อนี้ หนอมนาคราชคนเดิม หนอมนาคราชเมืองสุรินทร์ ไปแล้วครับผม ไว้พบเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ขอโทษขออภัยด้วยครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ